มันยังม่วนกวมบ่นี่
ครับ นี่
ไปเก็บเขาแถวให้เลยเก็บ
อันนี้ส่วนของ
ไปเลย
ยายม่วนนะครับนี่
หันละคันพ่อแล้วก็แย่เหียนที่เขาก็ได้ดอกอันต้นนี่
เพิ่งได้มา
ไม่ยังม่วนว่า
เดี๋ยวมาถ่าย
มาทางพี่ตีมา
อ่า อุ้ย ดอกขาวขาว ถ่ายก็สิถ่ายดอก เก็บไปโลดแหน่ มะเขือ ป๊าด บักเขือหน่วยน้อยหลายหลาย เกือบบักอัน ถั่วฝักยาว เอาฝั่งทางนี้ทันเก็บติ นี่ ฝั่งทางนี้จั่งดก ใช่ล่ะ เห็นแวบแวบอยู่ต้นหนึ่ง โอเค
โอ้ยยังยันเขาก็ได้ดอก
วันนี้สิบถุงแม่นบ่ วันนี้สิบถุง อุ้ย หน่วยไหม คันผู้กินเผ็ดไหมตะกัดแซ่บเนาะ จนท่างากล้องต้นกล้องโลด นี่ครับ
สีใส่ตังหนูยังว่าน้อง เก็บมาเก็บซอยกันเนี่ยกันก็เลยมาเออผู้ละถุง
นี่ครับ อยู่ในมีแต่แนวเดียวเลย หน่วยงามดี
อืม เอาแม่น้ำขายท่าน แยกไปละสิล่ะ
แล้ว
อืม ก็เต่าดินี่
นี่ครับ พนักงานทันมาครบ โอ้ย กระจัดกระจายไปอยู่ทั่วทีปทั่วแดน เอ้ย ตะกัดแซ่บเนาะ หน่วยแต่ละหน่วยแหม ม่อนมิ่งคิงเนี่ย ครับ หน่วย ครับ โอ้ย เบิ่งโลดหน่วย โอ้ย ตะลาวพอดีเนาะ
เปิดผมหน้าผากขึ้นเงี้ยนมัน
จับพวดพวดพวดเลยดินี่
แต่ไม่ตะกี้ ไปเก็บของผู้ใดบ่ได้จ้างเด้ แต่พอเนี่ยละยังน้ำมัน เก็บมื้อนี้
เบิ่งโลดครับ
ตะกี้บ่มันบ่มันซุ่มนี้ซื้อวันสองมันไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ก็ไม่ใช่แก้มเนาะซื้อ
โอ้โห
แต่เฮาเสียงไว้ในสายเนาะ
หมดแล้ว
ไปยังคุณแต่ไปเฮียน
อือไม่ถึง ต้องแต่ว่า เก็บ มื้อนี้เก็บสวนแม่ยายม่วน
นี่ครับ
ซื้อซีนมา ไว้สู่หมู่กินบ่ได้จ้างเด้ต้นลงแจก
อันเอาเป็นแนวกิน
เออ
รอดครับบัดนี้
ยายก็ มื้อรุ่นก็ของแม่ยายตุ๋ยของแม่ยายนั่น
เอ้อ เต็มมาคักจนกองทั่วทีปทั่วแดน
แต่กี้ แต่กี้แม่ยายตุ๋ยเราก็ได้ปลูกบนสวนแม่ยายหนูเพียรอยู่เนาะอ่า
นี่ครับ
มันเป็นหน้ายามัน บาดนี้ ของพ่อใหญ่ละ
น้ำมันอยู่
พ่อใหญ่ละเราเราบ่เล่นทางหดเราเล่นทางฮอร์โมนแล้วว่า บักพริกพ่อใหญ่ละมันบ่เป็นในเงาของสีนี้แต่ในแบบใหญ่ๆปุ่มๆนะม่วน
นี่ครับ
เก็บบ่ได้พ่อใหญ่ไส้ว่าเอามันเหมือนผมหน้าผากมันเลย แต่อาทิตย์ก็กว่าดกมาอีกคือเก่า เก็บลงแจก
เวลาคุณแม่คุณแม่ไปงั้นเปิดเบิ่งในเปียง
เออนั่นล่ะ
ใส่บุ
มันต้นมันห่างก็แม่นอยู่แต่ว่า มันละเกี่ยวกันอยู่บัดนี้
ต้นสิเปิดไผเอ้า เดี๋ยวเบิ่ง ต้น ต้น
แม่นนั่น
เออ
เดี๋ยวเห็นแม่นเบิดแล้วขาวๆนั่น
เออ ถ้าบักพริก
เออเออเออตกหลุม
โอ้ย แม่ยายม่วนมีหมู่เก็บไว้เว้ยบัดนี้ ยายเห็นมันเต็มคุแม่ยายม่วนได้เต็ม
ถ้าเรามีหมู่เลาก็เร่ง
เออ เก็บเอา มึงก็เก็บแล้วมึงก็จังเก็บเอาเนี่ย อือหือ หาตัวแบบ บ่เป็นของกูดอก เก็บที่แรกทนุถนอมถนอมของไผก็ได้ คันแก่มาแล้ว บ่ทนุถนอมแล้วฮักก็สร้างล่ะ
อ่าคือมันแตกเองมันแตกไม่ดอก
แตกไม่แห้งหนาก็เก่า
ผู้ใด
อ๋อ
เอ้ย เป็นงานผู้ใดเก็บบักพริกนาย
โอ้ต้นนี้ต้นนี้งามดีคันเป็นแนวก็มักอยู่เดะ
ถามเบิ่งก็ได้
ในเงี้ยวะ
เรียวๆมันบ่ยาวแต่มันน้อยมันมันมนดีแหม
เด้
มันยืดมันนั่นดี
จังว่าอยู่หั่น
แต่ว่ามันบ่ใหญ่ซื่อซื่อมันบ่ใหญ่
เริ่มลวกแล้วมันสิได้แนวว่ามันปลูกรุ่นมือ
อากาศก็เปลี่ยนบัดนี้
เออ
แดดมื้อบางมื้อก็แดดบางมื้อก็
เรียน
บด <coughs> โอ้โฮเฮ้ยหน่วยแหม
เอิ้นมา
ม่นมิ่งกิ้ง
ผู้ใดสิเก็บบักพริกให้ ผู้หนึ่งก็เขาง่ายเบิดบอกอยู่
เอา
เออ
มันออกง่ายอยู่ติ
ดีจังไดเอาย่ามไปไป
จังไดออกก็สิ ออกแสงอีกแล้วก็เข้าง่ายไหม
เออออกเสียงอีก
โอ้ยสัวเก็บซอยมันจักเสียบ่ได้เก็บบ่เห็นเก็บซอยเลย
บ่ บ่
อันไข่เนี่ยแต่ว่า
คุยกันครับ
ใส่ฝุ่นกับสีเอาใส่ปุ๋ยดี
เอาไป เออ เออ
เอาบ่ข้าวจัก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 
เด้อ เครื่องคู่ไปไป
โอ้ยกูบ่ได้มือไฟปานนั้นสินั่งมึงอยู่
เก็บซอยกันเล่าซอยกัน
มาเด้อ หน่อยคักพนักงานบัดนี้สามคนแค้นแค้น เบิ่งเอาโลดพี่น้องพู้น เบิ่งสวนพู้นบักหลายเลย นั่นครับ
ก็พ่อหมุนคำพ่อคำเนาะ
นั่นใส่หมวกอยู่นั่น
โอ้ยบ่ฮอดเที่ยง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าคนพู้นนะ ส่วนนั้นเขาเจ้าเก็บจัก จักถุง มันแม่นสิใกล้หมดแล้วติแม่นบ่ สวนยายอิหยังเกาะ
นี่ตา
แม่นบ่ นี่ติดถนนนี่
เออ
อืม
ผมคิดว่าปลูกแต่เฮาบ่ได้กล้าอีหยังพุ่นเนาะบ่
เขาปลูกแต่ก่อนหมู่พู้น
โอ้
แต่ก่อนบ้านนู้น
ยังได้เก็บอยู่
น้ำบ่ขาดเดะ น้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด มันสิหมดแล้วติบัดนี้
หมด หมดก็เก็บหมดเอาก็เก็บคือเก่า
บ่เป็นหยังเราขายยอด
เจ้าก็ได้เก็บดีแต่เฮา ขาเฮาเบิด
โอ้จ้า
มันก็เจ้าบักพริกขี้ไร่เนี่ยข้าวเดียวก็
เขาก็แค่
มีบักนาวก็ขายบ่
บอกคนนี้จำปีเนาะพี่น้องเขาเจ้าเนาะ
มันจำปีแล้วแล่นดี
ครับนี่ เบิ่งโลดขนาดมันตายเดะนี่ ยังดกเอา เป็นจนว่าบ่มีดอก <laughs>
เป็นเจ้าสุดยอด
เบิ่งอั่น เบิ่งซุมมา ซุม ซุมเก็บมาก่อนน่ะพู้น ขาวขาวดอกกำลังขึ้น เบิ่งซุมนี้บัดนี้
มันหมดแล้วมันหน่วยหน่วยมันเอาไปกินหมดแล้ว
หมดดอกแล้ว แต่ว่าหลายต้นอยู่เดะหมากหน่วยมันงาม มันเรียวเรียวแต่มัน มันบ่หน่วยใหญ่แหม มันเรียว มนมนเท่า
ซึ่งถ้ามันสานกัน
มิฉะนั้นก็หักตั่ว
นักไปเก็บแล้ว
มันมีมน มีมนต์นะ
<laughs> มึงเห็นไทบ้านอั่น ทางอั่น บ้านเหล่ากลางเราบ่ อั่น สิไปเก็บให้มันตากแดดมันเมื่อยล้าอิหยัง คือบ่ถอนออกมาเก็บอยู่ ในร่มพี้
เอาสิ
บอลเก็บเดียว
ข้อยก็จนได้ว่าแหล้ว กะเทินร้ายบ่จักไปปลูกเฮ็ดหยัง ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ
ตัวสิต้นไง
บ่แม่นว่าเครือดินนี่ว่าสิ
<laughs> คันถอนไปแล้วเอาจับเอากลับมาปลูกมันมันบ่คืนเดะ มันมีแต่ตายเดะ ผู้ใดพาเฮ็ดพาทำ
โอ้ อืม
เลาเว้าไปซื่อซื่อดอกว่าเขาเจ้าขี้คร้านเก็บ มันก็เริ่มแดงหลาย
เงินดิจิตอลเฮาใกล้สิได้ไว้ต้น
ไม่รู้
เป็นเงินสดก็ใครดีเนาะ
<laughs> ครับ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อ
คนลางคนว่าได้คนนี้ออกข่าว